ทำยังไงได้เอาใหม่ดิ อ๋อ แล้ว แล้ว แล้วไอรินทำป่ะล่ะ
ไม่ทำหนูเป็นผู้หญิง
เอาทำไมล่ะทำไมทำไมไอรินไม่ทำล่ะ
หนูเป็นผู้หญิง
อืม ทำไมผู้หญิงก็ทำไม่ได้เหรอ
ผู้หญิงทำไม่ได้ ผู้หญิงต้องตื่นเลย
เหรอ
แล้วผู้หญิงก็ได้ออกไปกินข้าว แล้วไปเที่ยว
เหรอ แล้วมาม้าทำป่ะ
ทำมามันไม่ได้ทำแบบนี้
มามาม้าทำป่ะ
มาม่าไม่ได้ทำแบบ มาม่าไม่ได้ทำแบบนั้น
เหรอ
เพราะมาม่าเป็นผู้หญิง
เหรอคะ
มาม่าเป็นแม่
เหรอ
ทำไม่ได้
เหรอ
อืม แต่เพีย ทำไม่ได้เลย แต่เพียจำไม่ได้ แต่เปียจะเป็น ราชินี แต่เปียจะเป็นราชินีเบอร์รี่ใจร้ายปะ
ไม่เป็นหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะตะเปียกใจไม่ร้ายไง
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมเปียใจไม่ร้ายอ่ะ
อืม มีแต่ไอรินน่ะใจร้ายหรือเปล่า
ไม่ใจร้ายหนูแค่ตื่นเต้น หนูอยากไปงานแต่งของหนู หนูอยากไปปาร์ตี้
โอ้
หนูจัดปาร์ตี้ หนูต้องเอาลูกโป่งมาก่อน